แน่นอนนะคะ สัปดาห์นี้ใช่ไหมคะมีการรำลึกครบรอบ สอง ปี สิบเก้า พฤษภาคมของคนเสื้อแดงนะคะ และก็มวลชนก้าวหน้าที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อทวงอำนาจอธิปไตยคืน จากคณะรัฐประหารและตุลาการพิวัตรนะคะ โดยจะใช้กรอนบรรยายวีรกรรมตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นเกียรติแก่นักสู้ธุลีดินเหล่านั้น เราจะไปติดตามได้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ คอลัมน์หลักศิลากลางน้ำเชี่ยว เรื่องตำนานนักสู้ธุลีดิน เกียรติภูมิกลางสนาม เดือนมีนา เมษา พฤษภา ห้าสาม การเสียชีวิตของอากงที่ต้องป่วยตายอยู่ในคุก เป็นข้อพิสูจน์ว่ามีชนชั้นในสังคมนี้จริงๆ คนบางกลุ่มมีสิทธิสภาพเหนืออาณาเขต ทำอะไรไม่เคยผิด ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ การฆ่าคนกลางเมืองหรือยึดสนามบิน แต่สำหรับชีวิตไพร่ที่ต่ำต้อยด้อยค่า ออกมาประท้วงยังถูกจับขังเป็นปี แค่สงสัยว่าส่ง เอส เอ็ม เอส ยังถูกขัง ยี่สิบ ปี จะแก่หรือป่วยก็เป็นแค่ชีวิตไพร่ การตายในคุกเป็นเรื่องธรรมดา นับว่าปราณีแล้ว เพราะคนที่ออกมาประท้วงกลางถนนยังถูกยิงหัวแยก นี่คือข้อบ่งชี้ถึงสถานะทางอำนาจที่ด้อยกว่าของฝ่ายประชาธิปไตย อย่าไปหวังพึ่งรัฐบาล ซึ่งทุกวันนี้ไม่ได้มีอำนาจจริง มวลชนก้าวหน้าต้องออกแรงดันหลังไว้จนสุดกำลัง ถ้าใครอยากจะมีอำนาจมากกว่านี้เพื่อผดุงความยุติธรรมก็ต้องไขว่คว้าเอาเอง สัปดาห์นี้คงยกให้เป็นบรรยากาศการรำลึกครบรอบสองปี การต่อสู้ในช่วงฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของคนเสื้อแดงและมวลชนก้าวหน้า ที่ลุกขึ้นสู้เพื่อทวงอำนาจอธิปไตย ขึ้นจากพวกรัฐประหารและตุลาการพิวัตร ผู้เขียนขอใช้กลอนบรรยายวีรกรรมตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่นักสู้ธุลีดินเหล่านั้น มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ต้องจ้าง เสื้อแดงก็มาแล้ว ไม่ต้องจ้าง กูมาเอง กูเก่งแล้ว กูรู้ข่าว รู้แนว การต่อสู้ อำนาจอธิปไตยเป็นของกู กูมาสู้ เรียกร้องให้ยุบสภา สู้กับรัฐที่เทพประทานให้ ปล้นอำนาจเราไป สามปีกว่า รัฐบาลอำมาตย์ครองนคราแกนนำว่าสองสัปดาห์ก็ได้ชัย
ผู้คนทับ
การปะทะในวันขอคืนพื้นที่ สิบ เมษา เสื้อแดงเอ่ยนักสู้เสื้อแดง กองทหารมาเป็นแผงรุกเข้าใส่ เข้าขอคืนพื้นที่อย่างฉับไว กระบองไม้กระสุนยางทั้งลูกปืน แก๊สน้ำตาจากหอบนท้องฟ้า ยันมาห้าชั่วโมงยังแข็งขืน เลือดอาบหน้าหาหินไม้มาสู้ปืน ถึงค่ำคืนยังสู้กันยันราชดำเนิน การปะทะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พอตกค่ำรถหุ้มเกราะก็รุกไล่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้ฉุกเฉิน เสื้อแดงนั่งขวางรถเกราะไม่ให้เดิน ยังร้องเพลงพร้อมเผชิญประจันบาน
ใช้เลือดเท่าไร หนอ
การปะทะที่สี่แยกคอกวัวและชายชุดดำ ที่สี่แยกคอกวัวก็ถูกบุก ทหารรุกด้วยกำลังต้องตั้งด่าน ใช้รถยนต์ขวางไว้เพื่อต้านทาน กระสุนจริงวิ่งพล่านใส่หัวคน เขาเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่งชุดดำใช้ปืนสู้แล้วล่องหน กองทหารก็แตกพล่านอลวน ต้องถอยร่นกลับไปในทุกทาง ระเบิดข้างโรงเรียนสตรีวิทย์ ระเบิดที่สตรีวิทย์ปิดการศึก เรื่องลับลึกฝีมือใครเป็นคนขว้าง ระเบิดมือแน่แท้อย่าอำพราง โยนเข้ากลางวงกองบัญชาการ นักสู้ธุลีดินและสไนเปอร์ ก่อนสงบสไนเปอร์ก็แผลงฤทธิ์ ยิงวสันต์ตายสนิทเลือดแดงฉาน ธงแดงร่วงร่างล้มลงกลางลาน เป็นตำนานนักสู้ธุลีดิน ยี่สิบหก ชีวิตร่วงกลางสนาม นักรบนิรนามต้องดับดิ้น รถหุ้มเกราะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ บางระจันหนึ่งก็สิ้นสลายลง พฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การชุมนุมที่ราชประสงค์หรือบางระจันสอง อย่าไปเลยบางกอกจะบอกให้ แต่พวกไพร่ย้ายมาสู้ราชประสงค์ บางระจันกลางดงตึกดูมั่นคง รถไฟส่งมีห้างใหญ่สบายดี กำแพงรบคือกองยางเหลาไม้ไผ่ หนังสติ๊กบั้งไฟนำวิถี สอชก็รีบปราบในทันที ทหารมีหกหมื่นนายปราบไทยเอง Live Firing Zone และการลอบยิงเสแดง เข้าแนว Live Firing Zone โดนยิงแน่ sniper ก็ของแท้ยิงตรงเพง ถ้าชาวบ้านคนไหนไม่กลัวเกรง ก็ถูกเล็งยิงหัวใส่ตัวคน ส่วนเสแดงคนกล้าท้าทายนัก เลยโดนดักลอบสังหารกลางถนน ตัดกำลังข่มขู่สกัดคน มวลชนน้อยค่อยปราบให้ราบแบน การล้อมปราบ สิบเก้า พฤษภา ยักษ์เอ่ยยักษ์มารเบิกกระสุนสังหารไปห้าแสน จะฆ่าแดงให้สิ้นทั้งดินแดน แต่จะปลุกเพลิงแค้นทั้งโลกา สิบเก้า พฤษภามหาโหด ยักษ์พิโรธโกรธเป็นไฟต้องไล่ฆ่า ปลุกระดมราบสิบเอ็ด สามเพลา แล้วกรีธารถหุ้มเกราะเจาะเข้าไป พอเช้าตรู่รถตะลุยเหยียบแนวรั้ว ไฟลุกทั่วควันดำพลุ่งแนวยางไหม้ อำพรางเป้ากาดถอยกลับอย่างฉับไว ถ้าช้าไปตายดับในฉับพลัน ทั้งปืนจริงกระสุนจริงยิงเป็นชุด แนวรับหลุดถอยร่นคนคับขัน แกนนำให้ทุกคนมารวมกัน ใจต่อใจผูกมั่นกลั้นน้ำตา แกนนำมอบตัว นี่ไม่ใช่ชีวิตของพวกผม ถ้าใครล้มที่เหลือคงเดินหน้าที่ล้มตายวายวอดคือประชา คนก้าวหน้าเสียหายไม่คุ้มกัน พวกแกนนำจึงพร้อมเข้ามอบตัว ไม่เกรงกลัวเพศภัยไม่ไหวหวั่น แกนส่วนหนึ่งให้หลบไปโดยพลัน เพื่อจะใช้ตั้งที่มั่นยามจำเป็น
The gunfire had fallen silence, but there were gruesome reminders of what had unfolded.
การ ฆ่าในวัด ปทุมและการเผา ห้าง หน้าเวทีจากไปย้ายโยกหลบ เพียงแต่พบแดงสุดท้ายยังยืนเด่น บางส่วนถอยเข้าในวัดเพราะจำเป็น ร้อนพึ่งเย็นในเขตอภัยทาน กมลเกตเมตตาทำหน้าที่พยาบาลในนาทีถูกสังหาร ตายพร้อมกันหกศพเหมือนประจาน ว่าพวกมันฆ่าคนได้แม้ในวัด ฆ่าแล้วเผานี่คือสูตรสำเร็จ ห้างเวิลด์เทรดอยู่ใกล้เผาได้ถนัดรปภ.ถูกต้อนเข้าในวัด เผาเสร็จจัดคำแถลงแดงเผาเมือง จบการต่อสู้เดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ความแค้นยังต้องสะสาง แค้นเสื้อแดงแค้นจนแน่นอก ลงนรกก็จะตามไปต่อสู้
ดินรำร้องระงม
ตำนานเลือด ต้องจบในสมัยกู
ผู้คนทับถมสะอื
ล้างคดี ที่มีอยู่
น ผ่านวันและคืน
ลงสู่ดิน แด่นักสู้ธุลีดิน นักสู้เอ่ยนักสู้ธุลีดิน
ไม่มาเป็นเท่า ธุล
เกียรติภูมิทั้งสิ้นอยู่กลางสนาม
ี คนกล้ากว่านี้มีไหม
เป็นเพียงนักสู้นิรนาม
วันที่สุด
ร่วมพลิกชะตาซามด้วยสองมือ
ท้าย พร้อมตายเคียงกัน